ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ทางช่องเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของพระเครื่อง เครื่องรางและของขลัง ที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคล มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดหน้าอินเดียเนื้อว่าน หลังยันตัวหนังสือ ฝังเพชรหน้าทั่งของพ่อท่านแดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์ซึ่งออกเมื่อปี 2537 มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ขอแค่คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดหน้าอินเดียค่ะ เป็นเนื้อว่านนะคะของพ่อท่านแดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งออกเมื่อปี 2537 ต้องบอกก่อนนะคะว่า รุ่นนี้ทันพ่อท่านแดงแน่นอนค่ะ เพราะออกเมื่อปี 2537 พ่อท่านแดงท่านมรณภาพเมื่อปี 2539 ค่ะพ่อท่านแดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์เป็นหนึ่งในเกจิชั้นนำของภาคใต้ในยุคนั้นค่ะ ที่สำคัญก็คือพ่อท่านแดงท่านได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกหลวงปู่ทวดทุกครั้งของทางวัดช้างให้ ตั้งแต่รุ่นแรกเมื่อปีพ.ศ. 2497 และพิธีปลุกเสกหลวงปู่ทวดของวัดอื่นๆทางภาคใต้ มาชมด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังของหลวงปู่ทวดหน้าอินเดียองค์นี้นะคะจะเป็นหลังยันพร้อมทั้งปีพ.ศ. การจัดสร้างก็คือ 37 และตัวอักษรวัดศรีมหาโพธิ์และที่พิเศษก็คือเพชรหน้าทั่งที่ฝังไว้ด้านหลังค่ะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทวดที่จัดสร้างโดยพ่อท่านแดง ซึ่งเพชรหน้าทั่งที่ฝังอยู่ด้านหลังนี้ ทางภาคใต้ถือว่าเพชรหน้าทั่งเป็นแร่มงคลที่มีดีในตัวเอง แม้ไม่ต้องปลุกเสกซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอันวิเศษจากธรรมชาติ ซึ่งจะมีเฉพาะแดนใต้เท่านั้นนะคะ พ่อท่านแดงท่านเป็นที่เคารพนับถือของทั้งพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และพระอาจารย์นองแห่งวัดไทรขาวค่ะ พระเครื่องที่มีชื่อเสียงของพ่อท่านแดงก็คือหลวงปู่ทวดรุ่น 5 แชะ ที่สร้างในยุคท้ายของท่านค่ะ สาเหตุที่ได้ชื่อว่ารุ่น 5 แชะนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ขนเงินของธนาคารแห่งหนึ่งกำลังขนเงินจากธนาคาร แล้วก็โดนปล้นในขณะที่ขนเงินค่ะ โจรก็เลยได้ลั่นไกปืน 5 นัด ทุกนัดกระสุนด้านหมดเลยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของหลวงปู่ทวดรุ่น 5 แชะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่มีประสบการณ์มากๆเลยค่ะ ของพ่อท่านแดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์ หลวงปู่ทวดของพ่อท่านแดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์ พุทธคุณครอบจักรวาลเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายเจริญรุ่งเรือง เมตตามหานิยม มหาอุด มหาอำนาจ พร้อมทั้งยังขับไล่เสนียดจันไรด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงปู่ทวดหน้าอินเดียเนื้อว่าน หลังยันตัวหนังสือ ฝังเพชรหน้าทั่ง ของพ่อท่านแดงแห่งวัดศรีมหาโพธิ์ ซึ่งออกเมื่อปี 2537 ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ขอคนละ1ไลค์ 1ซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และฝากกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ